เครื่องเป่าลมไร้สายไร้แปรงถ่าน OSUKA ออกรุ่นใหม่มีอะไรบ้างวันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเป่าลมไร้สายไร้แปรงถ่านยี่ห้อ OSUKA นะครับโดยวันนี้มารีวิวในส่วนของเครื่องเป่าลมไร้สายรุ่น OCJB846M1 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเป่าลมไร้สายตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นปี 2024 นะครับโดยในกล่องนะครับมีอุปกรณ์ที่มีเป็นอุปกรณ์หลักแล้วก็มีของแถมที่ให้มานะครับเมื่อเราเปิดกล่องนะครับเราจะพบกับใบรับประกันสินค้านะครับ สินค้าเมื่อถึงมือของผู้ซื้อนะครับก็ให้ทำการลงทะเบียนเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยได้ถูกรับประกันนะครับโดยการรับประกันหลังการซื้อนะครับเราจะรับประกันอยู่ที่6เดือนนะครับแล้วก็จะมีคู่มือในส่วนของ การใช้งานตัวเครื่องนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของแถมนะครับในเครื่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับตัวนี้จะเป็นของแถมที่เป็นท่อนะครับจะสามารถใช้เป็นฝั่งด้านเป่าแล้วก็เป็นฝั่งด้านดูดได้เหมือนกันนะครับให้มา2ท่อนความยาวเมื่อต่อแล้วนะครับจะอยู่ประมาณ50เซนนะครับตัวนี้จะเป็นถุง ดักฝุ่นนะครับหรือว่าถุงเก็บฝุ่นในกรณีเราใช้เครื่องเป็นแบบดูดนะครับเช่นเราไปเจาะปูนนะครับในพื้นที่ที่เราเอา อาจจะมีการติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับมีฝุ่นปูนที่มันร่วงอยู่เนี่ยเราสามารถ ต่อท่อที่เป็นท่อสั้นนะครับเป็นฝั่งด้านดูดนะครับแล้วก็ฝั่งด้านเป่าออกนะครับเราก็สามารถที่จะเอาถุงเก็บฝุ่นเนี่ยเก็บไว้ได้ โดยการใช้งานของเครื่องนะครับตัวเครื่องที่ผมบอกว่าเขาเป็นเครื่องรุ่นใหม่ปี 2024 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาออกแบบดีไซน์มาให้มีความแรงหรือ ตัวเครื่องเนี่ยน่าใช้ขนาดไหนเริ่มจากตัวเครื่องก่อนนะครับที่ผมบอกว่า เครื่องเนี่ยมันมีความแรงอยู่เพราะว่ามันใช้เป็นมอเตอร์ brushless ซึ่งตัวนี้เองเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ โดยต่อไปนะครับหลังจากที่อุปกรณ์ที่ออกมารุ่นใหม่ๆนะครับจะใช้เป็นมอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่านทำให้เครื่องเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ในการออกแบบตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาปรับสีนะครับให้เป็น สี standard ของบริษัทก็คือเป็นเทาดำแดงนะครับโดยการใช้งานของเครื่องเนี่ยจะออกแบบให้ไกเนี่ยสามารถทำงานโดยการที่เราจับแล้วมันไม่เกิดการเมื่อยมือนะครับนิ้วของเราเนี่ยทั้ง4นิ้วนะครับจะจับที่ไกนะครับแล้วก็ เราจะใช้นิ้วโป้งอีกด้านหนึ่งคล้องไว้แบบนี้เวลาเราทำงานนะครับเราก็กดแบบนี้จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยไม่เกิดการเมื่อยล้านะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของแถมอีกอันนึงที่ให้มานะครับตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ Multi Power Plus นะครับซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ของ OSUKA นะครับตัวนี้เอง มีการดีไซน์ใหม่นะครับ โดยเพิ่มการระบายความร้อนนะครับด้านล่างของแบตเตอรี่เนี่ยให้มีการระบายความร้อนได้ดีขึ้นถึง 30% นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะเพิ่ม จุด indicator มานะครับให้เราเนี่ยสามารถกดแล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ได้ตัวนี้ให้มาเป็น4แอมป์เลยนะครับ คราวนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ผมอยากนำเสนอก็คือตัวนี้ถึงจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องรุ่นเล็กนะครับแต่ ที่สำคัญตัวนี้เขาแถมเป็น fast charge มาให้นะครับซึ่งจะใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ Multi Power Plus ในการชาร์จแบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งนะครับนี่ครับเป็นแท่นชาร์จแบบนี้เลยคราวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราเอา เครื่องจักรนะครับทางการเกษตรของเราเนี่ยออกไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการ maintenance นะครับโดยมีการเป่าฝุ่นที่เราเอาเข้าไปในไร่มานะครับเป่ากองต่างๆเนี่ยตัวนี้เองต้องบอกว่าถึงเราจะไปอยู่ในไร่เราก็สามารถที่จะพกพาเอาไปเป่าทำความสะอาดเครื่องจักรของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อท่อนะครับโดยตรงนี้เองผมไม่ได้ต่อท่อเป็นท่อยาวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น ท่อต่อสั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เองนะครับมีโหมดอยู่3โหมดนะครับก็คือ P1 นะครับ P1 P2 P3 นะครับเราสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้ระหว่างทำงานนะครับนี่นะครับ คือโหมด1เนี่ยก็คือความเร็ว ความเร็วน้อยนะครับโหมด2ก็คือความเร็วปานกลางโหมด3นี่ความแรงแบบสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเป่าพวกฝุ่นต่างๆหลังจากที่เราเอาเครื่องจักร ไปใช้นะครับเดี๋ยวผมทำการเปิดฝารถไถก่อนนะครับ หลังจากที่เราเอาเข้าไปในไร่มานะครับก็จะพบว่ามันมีฝุ่นที่เกาะมาที่ตัวเครื่องนะครับเราก็จะใช้ ในส่วนของเครื่องเป่าลมไร้สายไร้แปรงถ่านตัวนี้ทำการเป่าทำความสะอาดนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีปั๊มลมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำงานเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถไถนะครับเวลาเอาไปใช้นะครับฝุ่นเนี่ยหรือพวกเศษใบหญ้านะครับมันจะเข้ามาตรง ด้านหน้าของหม้อน้ำนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยถ้าในกรณีเราไปอยู่ในไร่นะครับเราก็สามารถที่จะพกพาเอาไปเป่าพวกเศษใบหญ้าต่างๆที่เข้ามาด้านหน้าของรังผึ้งได้นะครับก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาผมเป่าก็มันก็จะมีตรงจุดนี้อันนึงนะครับแล้วก็มีในจุดของ oil cooler ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าความแรงของตัวเครื่องแรงมากครับแค่เป่าแป๊บเดียวนะครับ รังผึ้งนี่สะอาดทั้ง oil cooler แล้วก็รังผึ้งเลยเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ล่าสุดที่ OSUKA เขาเปิดตัวปี 2024 นะครับ ตัวนี้หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดดูที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนะครับ แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่ลิงก์ของวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงที่บริษัทได้เลย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมรีวิวเครื่องเป่าลมไร้สายรุ่นใหม่ของ OSUKA นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ